สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรกนกตรงทิ อยู่โรงเรียนอนุบาลหนองแซงศิริวุฒาจารย์ อยู่สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปิยาเรืองคำ ลงมาจากโรงเรียนอนุบาลหนองแซงศิริวุฒาจารย์ สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตที่1
วันนี้เราจะมาสาธิตการทำโครงงานผักห้อยหัวค่ะ อุปกรณ์ก็คือ 1 ดินค่ะ 2 ขวด เจาะรูสองข้างแล้วเอาลวดสอดเข้าไปค่ะ
แล้วก็พืชค่ะ
วิธีปลูกก็คือ 1 นำต้นไม้
เอานั้นลงหัวก่อนดิโต๊ะ เอาไหนลงหัว ดีก็ โอเคเลย
ดินมันอยู่
มันรู้สึก ดินน้อยอ่ะ ดินไปหาดินมา โอ้
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเอาไปแขวนนำไปแขวนกันนะคะ
ประโยชน์ที่ได้รับคือ 1. ช่วยลดในการรบกวนของแมลง 2. พืชหรือผักได้อาหารเต็มที่ 3. ใช้พื้นที่เต็มประสิทธิภาพ ที่ผ่านมาอุทกภัยทำให้พืชผักของชาวเกษตรกรเสียหาย ทำให้พืชผักของเกษตรกรเสียหาย นี่คือทางการปลูกผักกลับหัวนี้ เป็นทางเลือกหนึ่งของชาวเกษตรกร รอดพ้นจากอุทกภัยหรือน้ำท่วมค่ะ จบแล้วค่ะ ทำให้ลดโลกร้อนได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ด้วย